ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนอง จังหวัดระนอง น้องๆเยาวชนที่สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้ทยอยเดินทางมารายงานตัวเพื่อเข้าร่วมการอบรม ซึ่งบรรยากาศการอบรม น้องๆทุกคนได้ร่วมกิจกรรมหล่อหลอม พร้อมทั้งได้รับคำแนะนำสั่งสอน และคอยดูแลอย่างใกล้ชิดจากพระอาจารย์ โดยผ่านกิจวัตรประจำวัน ตั้งแต่ฝึกตื่นเช้า มาสวดมนต์ทำวัตรเช้า เย็น นั่งสมาธิ รวมถึงทำกิจกรรมร่วมกันเป็นหมู่คณะ จนถึงเข้านอน โดยน้องๆได้ฝึกฝนผ่านความดีพื้นฐานสากล 5 ประการ ตั้งแต่ความสะอาด ความเป็นระเบียบ ความสุภาพนุ่มนวล การตรงต่อเวลา และการมีสมาธิ โดยบทฝึกทั้งหมดนี้ทำให้ทุกคนได้พัฒนาตนเองนำไปสู่การเป็นผู้ยึดมั่นในพระรัตนตรัย และจะเป็นพื้นฐานบ่มนิสัยที่ดีในการเตรียมตัวก่อนเข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรค่ะ